สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูปลานิลที่เลี้ยงไว้นะครับ ตอนนี้ก็เข้าเดือนที่หกแล้วนะครับ นี่นะครับ ระดับน้ำก็อยู่ทรงตัวนะครับ เพราะว่าฝนทิ้งช่วงนะครับ นี่นะครับ อาหารปลานะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นไซส์กลางเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าปลาไม่โตนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า ปลานี้ตัวโตประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวจะหว่านอาหารแล้วจะให้ปลามากินนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมรอชมไปพร้อมกันนะครับ นี่นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ น่าจะมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ปลาตัวเล็กก็ยังเล็กอยู่นะครับ ส่วนปลา ที่ตัวโตก็ เอาไปทอดกินได้นะครับ ตัวโตนะครับ ก็พอดีทอดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูลูกปลาด้วยนะครับนี่ มีลูกปลานิลนะครับนี่ ลูกปลานิลก็ ตัวเริ่มโตแล้วนะครับ แต่อาหารไซส์กลางนะครับ ลูกปลานิลยังกินไม่ได้นะครับ ก็ได้แค่ตอดๆเอานะครับ นี่นะครับ มีปลานิลปลาตะเพียนแล้วก็ปลาทับทิมนะครับ ที่เลี้ยงไว้ครับ ก็เลี้ยงรวมกันนะครับ นี่นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่า มันย้อนแสงนะครับ อีกอย่างน้ำก็ไม่ค่อยใสนะครับ เดี๋ยวจะลองหว่านอาหารให้ดูอีกรอบนะครับ มีช่วงหนึ่งนะครับที่ปลาไม่ค่อยกินอาหารนะครับช่วงนั้นช่วง ช่วงเดือนเมษายนนะครับเพราะว่าน้ำ น้ำลดนะครับตอนนั้น น้ำก็เลยหัวเข่าอยู่นิดหนึ่งนะครับ ปลาก็ ไม่ค่อยกินอาหารนะครับช่วงนั้น อันนี้จะเห็นแต่ลูกปลานิลนะครับส่วนลูกปลาทับทิมนะครับตัวยังเล็กอยู่นะครับนู่น อยู่ตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมมองเห็นไหมครับ มีลูกปลาทับทิมด้วยนะครับเป็นลูกเล็กๆนะครับ นี่นะครับอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ นี่นะครับตัวแดงๆนะครับ นั่นคือลูกปลาทับทิมนะครับ ส่วนพวกนี้ก็ลูกปลานิล ตัวนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับปลาทับทิม นี่นะครับปลาเข้าเดือนที่หกนะครับ อาหารนะครับอาหารผมให้ไป นี่กระสอบที่สามนะครับ นี่นะครับ อาหารปลานิลนะครับซื้อมาสามกระสอบนะครับกระสอบละประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ หมดไปประมาณพันห้าแล้วนะครับ อาหารปลา นี่นะครับผมให้ประมาณวันละ วันละนะครับวันละประมาณ สี่ถึงห้าแก้วนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับคลิปนี้ก็ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับถ้าท่านผู้ชมมีข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ